เกิดอะไรขึ้น ซีและโหน่งลั่นถามหม่ำ โกงแบบนี้เป็นผู้บริหารได้ยังไง อีกหนึ่งคนดังแห่งวงการบันเทิงอย่างหม่ำ จ๊กมก ที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมานาน และมีผลงานโดดเด่นมากมาย ให้แฟนคลับได้ติดตามสร้างเสียงหัวเราะรอยยิ้มมาตลอด และนอกจากเราได้เห็นผลงานเบื้องหน้าของเขาแล้ว เบื้องหลังก็มีตำแหน่งเป็นถึงผู้บริหารค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ด ล่าสุดก็เรียกเสียงฮาอีกแล้วจากรายการชิงร้อยชิงล้าน ที่จู่ๆพิธีกรซี ศิวัฒน์เกิดความสงสัยว่าพี่หม่ำเป็นผู้บริหารได้ยังไง ในนาทีที่หม่ำเล่นเกมวิ่งกระสอบ แต่ลักไก่ไม่ยอมเอาขาใส่ลงในกระสอบ งานนี้ทำเอาโหน่ง ชะชะช่าถามว่านี่มันบริหารยุ้งข้าวยังไง ทางด้านหนุ่มซีก็ถามต่อว่า เออขนาดเล่นเกมยังโกงเลย แล้วบริหารยุ้งข้าวจะไม่โกงได้ยังไง งานนี้พี่หม่ำรีบตอบว่าบริหารยุ้งข้าวไม่ต้องมีสติ แค่มีปัญญาก็บริหารได้แล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com